ฮ่าฮ่าฮ่า เหลียนหยู ฉันยังจำความเกลียดชังที่ฉันมีก่อนหน้านี้ได้ น่ารำคาญนัก เธอหยุดมันได้ไหม
เฉียนซิง นายยังไม่ตาย
ฆาตกรแห่งตระกูลปีศาจสวรรค์
ฉันจะชดใช้สำหรับบาปของฉัน แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญอันดับแรกคือปกป้องพี่สาว ทำไมเธอเอาแต่คิดถึงอดีต เธอกับผู้อาวุโสใหญ่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งที่เฉียนซิงทำ อย่าทำให้ฉันลำบากอีกต่อไป ฉันมีสิ่งสำคัญต้องทำตอนนี้
น้อย เนตรปีศาจ
เนตรปีศาจ ระวัง มันคือการสำแดงของขอบเขตปีศาจสวรรค์ อย่าจ้องดวงตาสีม่วงพวกนั้น เฉียนซิง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ